ากทุกวันเนี้ยเช้ามากแล้วก็ทุกวันอะไรเงี้ยบางเช้าเลิกดึกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเจอคนเยอะใช้พลังงานแบบ
อืม
energy เยอะอย่างเงี้ยคือออมรู้สึกว่าเราต้องอยู่กับคนที่เราแบบสบายใจอะไม่ว่าจะเป็นแม่หรือว่าป๊าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วแบบเรามานั่งพูดคุยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างมาโชว์ลูกแล้วอาบน้ำพักผ่อนเราก็สามารถดีลกับมันได้แล้วอะแล้วในระหว่างวันเรามีหน้าที่แค่แบบอดทนและทำงานออกมาให้ดีเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ตลอด
วิธีการชนะอุปสรรคของหลิงก็คือหนึ่งก็คือเราต้องอดทน และเราต้องรู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร และที่เหลือก็คืออาศัยการฝึกฝนทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกกลัวมากเราก็ just pretend we are เก่งอะเราเก่งเราทำได้อะเราต้องมี mindset ที่แบบว่าเราทำได้ก่อนอะไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีวันทำได้เลย
อืม
เราอาจจะท้อได้เราหลิงเข้าใจจุดนั้นนะแต่ว่าถ้าเราฝึกทุกวันและเรามีความอดทน ยังไงเราก็ผ่านไปได้ เพราะว่ารอบข้างเรามีคนที่ support เราอยู่แล้ว พยายามหา moment ที่แบบเรา enjoy ณจุดนั้นนะ moment นั้นน่ะเออลองทำดูก็จะชนะได้แหละ ก็อยากบอก 5 ปีข้างหน้าว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือตอนเนี้ยหลิงรู้สึกว่ามันดีมาก แต่อย่ามองไปข้างหลังอย่างเดียว และ enjoy moment ณ ปัจจุบัน
อีก5 ปีข้างหน้าเธออาจจะเห็นฉันแบบสักเต็มสี่ข้างแล้ว
ก็ maybe
maybe
ก็ maybe
เห็นไหมพี่หลิงหลิงบอกว่ามันแบบไม่เกินเอื้อมเลยนะเต็มสี่ข้างอะ
เออก็ไม่เห็นเป็นไรเลยทำอะไรที่ตัวเองอยากทำโดยไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอ
จริงจริงหลิงหลิง
ท้อง เอ้ย
คือตอนนั้นเราคงแบบทำงานแล้วก็มีเงินก้อนหนึ่งแล้วก็จะทำอะไรก็ทำแล้วตอนนั้นแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะหมายถึงเราแค่เป็นตัวเองแบบโชว์ไลฟ์สไตล์เราได้เยอะขึ้นโดยที่แบบเป็นตัวเองให้เต็มที่อ่ะ